สวัสดีนั้นทุกคนอยู่กับช่อง Sunplay LAC นะวันนี้ วันนี้วันนี้เป็นวันที่ วันนี้เป็นวันที่สิบเก้า สิบเก้านี่ทุกคนเห็นไหม อืมวันนี้เป็นวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะวันนี้ก็ปีหกแปดทุกคนรู้ไหมวันวันครบรอบเลย วันนี้เป็นวันครบรอบช่อง Sunplay LAC นี่เองทุกคน ทุกคนถามว่าครบรอบเท่าไหร่เหรอ ก็ ช่อง Sunplay LAC ที่ทำมาก็ประมาณ หกปีแล้วทุกคน ช่อง Sunplay LAC ทำมาหกปีอะคิดดูดิ ทำมาหกปีแล้วนะตั้งแต่เมื่อ เมื่อปีหกสองอืม ช่องเนี้ยทำมาเมื่อปีหกสองนั่นแหละ ย้ำนิดนึงนะเออวันนี้จะมาฉลองครบรอบหกปีของช่อง Sunplay LAC ก็คือการกินนี่เอง วันนี้จะมากิน นี่ทุกคน นี่อันนี้เป็น เป็น เค เอฟ ซี นะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงบังกล้อง พอดีมันไม่ มันไม่มีมุมอื่นแล้วนะทุกคนสำหรับ เอฟ ซี ที่บอกว่าหามุมกล้องสูงๆหน่อยอะตรงนี้กล้อง ขอหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่มีมุมสูงนะจริงๆ มันมีอยู่เท่านี้แหละ ก็ ถ้าใครดูได้ก็ไม่เป็นไร โอเคมากินกัน ครบรอบหกปีก็ต้องฉลองซะหน่อยนะ อืม เดี๋ยวมากินกัน อันนี้เป็นถ้าสั่ง The Box on Star มานะทุกคน มันจะมีเบอร์เกอร์ที่ฉันชอบอ่ะเออ นี่ทุกคนข้างในเนี้ย เห็นปะ เนี่ยมันจะมี มันจะมีไก่ ไก่วิงแซบมีไก่กรอบธรรมดานะไก่กรอบแบบทั่วไป แล้วก็มีนี่ซิงเกอร์ เป็นไฟ กินนิดนึงนะ มันเยอะ อืม มา มากินกันดีกว่า ฉลองครบรอบหกปีนะทุกคน อืม สักหน่อย มาที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ฉลองอะไร อะไรเลยเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ค่อยว่างนะ เดี๋ยวขอลองนี่แป๊บนึง นี่ซิงเกอร์ทุกคน อืม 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 ซิงเกอร์อร่อย อืม ก็เด็กไปกิน เค เอฟ ซี จะต้องสั่งซิงเกอร์ตลอดเลยอ่ะมันอร่อย อืม อืม ผักตก อืม อืม โอเค เมื่อกี้นี้เพราะว่าเดี๋ยวมันหก อืม โอเคมาต่อกับไก่ หมดไปแล้วเบอร์เกอร์ นี่ อืมอืม อืมอกไก่ด้วยอืมอร่อย อืม กระดูก อืมกระดูกนะทุกคน อืม อืม อกไก่ด้วย อร่อย อืม อืม อืมได้แล้ว วิงแซบ อืม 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 มากินแบบเป็นไฟ อืม อืม โคตรอร่อย ถึงท้าย อืม หมดแล้ว เดี๋ยวไปกินน้ำนะ โอเคมา ตอนนี้ก็กินหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ เดี๋ยว ทิ้งแป๊บนึง สำหรับคลิปนี้ก็ มีไว้เท่านี้แหละนะก็ว่ามาฉลองครบรอบหกปีอืมเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีฉลองอีกต่อเนื่องนะ ขอไป เดี๋ยวจะมีฉลอง ครบรอบพัน sub นะทุกคนก็ ทุกคนจะถามว่า ฉลองอะไรเหรอครบรอบพัน sub ก็ เค เอฟ ซี แหละแต่ว่าจะเยอะกว่ารอบนี้จะเยอะกว่า ไม่ใช่ชุดเมื่อกี้นะที่กินนะเป็น มันเป็นชุดแบบว่าเยอะกว่าจุใจอ่ะมันจะชุดเรียกว่ามันเรียกว่าอิ่มสุใจอ่ะมันจะมีไก่แปดมันมันจะมีไก่อยู่เท่าไหร่วะ มีอยู่แปดชิ้นอืมใช่มีมีไก่แปดชิ้นแน่ เดี๋ยวครบครบรอบพัน sub นะเดี๋ยวจะฉลองอันนี้ต่อ สูตรอิ่มสุใจอ่ะทุกคนรอเลยรอติดตามไว้เลยนะถ้าเกิดยอด sub จนถึงพัน sub นะทุกคน ส่วนหมื่น sub หมื่น sub ก็อาจจะซับเวย์หรือไม่ว่าก็ทาโก้เบลนะเออ ส่วนส่วนแสน sub นะ แสน sub จะฉลองเลยดีวะ อืมเอาแม็กดีกว่าเออแม็กเดี๋ยวถ้าเกิดครบรอบแสน sub เนี่ยคราวหน้าถ้าเกิดแบบหมื่น sub เสร็จแล้วก็แสน sub เนี่ยเดี๋ยวซันจะ ฉลองแมคโดนัลล์ต่ออืมใช่ ต่อไปล้าน sub ล้าน sub ก็จะฉลอง ฉลองอะไรวะเบอร์คิงอืมใช่เบอร์คิง ส่วน สิบล้าน sub ก็จะฉลอง เค เอฟ ซี อีกรอบแต่ว่ารอบนี้เยอะกว่าคือ bucket พร้อมแชร์ bucket พร้อมแชร์เนี่ยมีอยู่มีไก่อยู่สิบสี่ชิ้นนั่นเอง ทุกคนต้องช่วยกัน sub ช่วยกันกดแชร์ ช่วยกันแชร์ช่วยกัน sub หรือ subscribe หรือติดตามแล้วก็กดไลค์นะทุกคน เพื่อยอด sub ที่ถึง ตามที่ซันบอกจะมีฉลองทุกครั้งไม่ว่าจะ ถึงอะไรก็ตามต่อให้จะล้าน sub หรือสิบล้านหรือห้าสิบล้านหรือร้อยล้าน sub ก็ตาม ซันก็จะฉลองทุกทุกครั้งเนี่ยถ้าเกิดถึงนะทุกคนก็ต้องช่วยกันติดตามนะแล้วก็ฝากแชร์คลิปไปด้วยนะทุกคน โอเคงั้นก็รอเดี๋ยวรอดูฉลองยอด sub ต่อแล้วโอเคงั้นก็ รอรอดูฉลองฉลองครบครบรอบ sub แล้วก็อะไรนะ รอดูว่าจะจะกินอะไรนะตามที่บอกเลยนะช่วยกันติดตามช่วยกัน subscribe นะ อืมงั้นก็ รอติดตามนะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่า subscribe แล้วก็ กดแชร์อืมเพื่อเป็นกำลังใจให้ซันทำคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนเพื่อแจ้งแจ้งเตือนว่าอัพคลิปใหม่ๆนะทุกคนช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะเพราะว่ามันมีงานเยอะนะช่วงนี้วันนี้ซันได้พักก็เลย ก็เลยมาทำคลิปทุกคนให้ดูนะ งั้นก็คลิปนี้ก็ ไอ้ที่หันไปมองนี่คือคือมีคนอยู่บ้างคนหนึ่งมีอยู่คนหนึ่ง นั่นแหละเขาเขาชอบมาเรียกซันบ่อยเพราะงั้นก็อาจจะคอยมองอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย โอเคก็ ถ้าใครช่วยกันช่วยกันกดไลค์กดติดตาม subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะทุกคนแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะทุกคนย้ำอีกทีนะแล้วก็ รอติดตามนะตอนฉลองถ้าเกิดยอด sub ตามถึงตามที่ซันบอกไว้อะโอเคงั้นก็ไว้แค่นี้นะอย่าลืม โอเคเจอกันคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้า เอ้ยลืมบอกไปสำหรับใครที่คิดว่าเออทำไมอัพคลิปแบบนานจังอะไรเงี้ยไอ้ขอมาย้ำอีกนิดนึงนะก่อนจะตัดคลิปออกเองนะก็ ไอ้ที่ไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่าหนึ่งมีธุระสองอาจจะมีมีงานเยอะแต่วันนี้ได้พักก็เลย ก็เลยมาทำคลิปให้ส่วน อะไรต่อเนาะ ถ้าเกิดแบบเราสามารถถ้าเกิดอยากเห็นซันโพสอะไรเกี่ยวกับในในโพสไออะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะนี่เดี๋ยวลุกขึ้นรูปให้ดูเนี่ยตรงนี้ซันจะโพสประจำเพราะงั้นก็ทุกคนมาดูอัปเดตในการโพสตรงนี้ได้นะเพราะงั้นก็ มาดูภาพซันโพสได้ว่าซันโพสแล้วมั่งมันจะมีโพสหลายอย่างอะเกี่ยวกับสามเกมเนี้ยแล้วก็โพสเป็นภาพ banner อะเออทุกวันนี้ซันศึกษา banner อยู่นะไอภาพซัน ให้ดูเนี่ยก็เป็นก็ก็ช่วยกันสร้างช่วยกับเพื่อนซันอืม ซันกับเพื่อนนะช่วยช่วยกันสร้างจนมันออกมาเป็นภาพนี้อืมใช่เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนไปดูในโพสต์ได้นะเพราะว่าช่วงนี้ซันโพสต์ในใน YouTube บ่อยแต่ว่าคลิปอาจจะลงนานๆทีสักอาทิตย์หรือ หรือเป็นวันอะไรอย่างนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้ซันก็ค่อนข้าง ยุ่งเกี่ยวกับงานบ้านแล้วก็ธุระข้างนอกอีกเพราะงั้นก็ ก็เลยแบบอาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะตรงนี้ขอย้ำหน่อยนะเพราะว่าเพื่อป้องกันแบบว่ายังไงเพื่อกันแบบ คนสงสัยเนาะแบบเออทำไมจะไม่ค่อยอัพคลิปลงอะไรอย่างงี้ก็บอกไงว่าจะมีธุระเยอะอืมถ้างั้นก็ ถ้าอยากจะให้ซันอัพคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปมานะคอมเมนต์บอกมาแล้วก็ อยากเห็นอยากเห็นว่าจะโพสอะไรมั่งว่าจะบอกอะไรทุกคนมั่งก็ดูที่ไอ้โพสที่ขึ้นเมื่อกี้ได้เลยนะก็โอเคงั้นก็คลิปนี้ก็เอาไว้เจอกันนะมาบอกอีกทีนึงเพราะว่าเมื่อกี้ <laughs> มันยังไงเมื่อกี้คิดออกไงว่าเออลืมไปว่าลืมโพสลืมไปว่าไอ้โพสที่ที่โพสประจำทุกคนก็ไปดูนั้นได้ โอเคก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือ subscribe แล้วก็แชร์คลิปให้ด้วยนะทุกคนแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็น เพื่อเวลาอัพคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนเนาะอืมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ซันทำคลิปต่อไปโอเคงั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนคอมเมนต์บอกใต้คลิปมากันนะอยากว่าจะให้ทำอะไรก็อาจจะรอนานนิดนึง โอเคงั้นก็คลิปนี้ไว้เจอกันเจอกันคลิปต่อไป